ดำจัง มีอะไรหมุนๆด้วย เก็บได้ไหม อะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อันนี้เราเข้ามาได้มาแล้ว EA เวสโล Nice ภูมิใจเสนอ Battlefield Hardline สำหรับสวัสดีครับทุกคนนะที่ดูคลิปนี้ครับ คลิปนี้คือเกม Battlefield Hardline ตอนนี้มาใน EP ที่ 5 ครับ <laughs> ก็ EP ที่ 5 หรือเปล่าก็ไม่รู้นะขี้เกียจไปนั่งนับ มัน cast หลายเกมไง คงน่าจะ EP ที่ 5 นะฮะ ตอนนี้ครับก็ เดี๋ยวเล่าความเดิมก่อนอุ้ยไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปเล่าในไอเล่นเกมก็แล้วกันนะ ก็ตอนนี้ครับเรามีเกมหลายเกมแบบ คือส่วนใหญ่เป็นเกมพวก remaster นะ คือถ้าใครเป็นแฟนคลับพวก PC ก็ไม่มีมานั่ง remaster อะไรครับ เพราะว่าโดยปกติ PC เนี่ยมันเล่นได้ทุกยุคทุกสมัยอยู่แล้ว ตั้งแต่สมัย DOS พระเจ้าเหาอะไรอย่างเงี้ย SimCity 2000 จนรุ่น Doom จนมาถึงไอ้ยุคนี้ก็ยังสามารถเล่นได้ ด้วยแบบว่า PC แล้วก็โดยใช้ไอ้ Windows 8 Windows 7 ก็ยังเล่นได้ครับ เป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดมากสำหรับ PC แต่ถ้าใน PlayStation 4 เล่นเกม PS3 แบบว่าเอาเกมแบบไฟล์ที่มันจาก PS3 ไม่ได้ มันมาเล่นไม่ได้นะ แต่ถ้า PS2 ก็ไม่ได้ ต้องแบบ PS4 แล้ว เกมนั้นน่ะคือเอาเกมจาก PS2 แล้วก็มา remaster ใหม่ อย่างเกม Final Fantasy ภาค X ก็ถึงจะสามารถเล่นได้ อันนี้คือข้อจำกัดของพวกคอนโซลนะ ก็ไม่รู้เราคิดผิดหรือเปล่ามาซื้อเครื่อง Play 4 แล้วมา cast เนี่ย <laughs> เอาครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพราะว่า เราจำเป็นต้องเปิดซับ เนื่องจากว่าพอเปิดซับมันรู้สึกว่ามันแปลง่ายกว่าเยอะเลยอี มาครับ multiplayer ขี้เกียจเพราะว่าเราเล่นในเนื้อเรื่องตอนที่5 Gauntlet แปลว่าถุงมือถุงมืออะไรถุงมือเหล็ก อันนั้นหรือเปล่า ดูว่า Suspect Deep Warrant Mendoza Nicholas โดนฉีกไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้น เราไปดูใน part นี้กันเลยฮะ EP ที่5 Gauntlet ถุงมือสีดำไม่ใช่ <laughs> ถุงมืออะไรก็ไม่รู้อะถุงมือเอาไว้จับไข่เล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้แม่ มาถึงอ่ะมองอะไรครับ แม่คิดเกครับ ไอคนข้างหลังนี้แบบที่มีแบบบาดแผลนี้รู้สึกว่าจะมีวิญญาณอาเบะนะฮะคอยยืดตุยตุดข้างล่างนะ
Previously on Hardline, you see that Nels was talking about a deal with Stoddard.
จากตอนที่ แล้ว คุณ พูดว่าเนสแล้วไปที่สตอร์บอร์ดแล้ว
I took the deal. You, Stoddard, take it all.
อ่ะ ฉันเอาเนี้ยฉันได้ตกเลย
Yesterday? I'm your new boss.
เมื่ออาทิตย์ ที่แล้วอ่ะฉันได้คุยกับบอส
Cap and Tyson grew up together, white guys who got a taste for the hood.
อ่ะ ไทสันเนี่ย
Cap never left.
ไทสัน นี่เคยรู้สึกหรือยัง
Everything you need to know is on here, Captain.
ทุกสิ่งเรื่องกำลังรู้อ่ะกัปตันอ้าวอะไรเนี่ยเชี่ยอะไรเนี่ย ใคร
I was so certain that we would find a place for you with us.
ฉัน รู้ว่าแกกำลังทำอะไร แต่ว่าแกเป็นคนดีเกินไป อะไรเนี่ย ตอนนี้ก็เรามาใน prologue แล้วฮะที่บอกว่าเราเข้าในเรือนจำ3 ปีต่อมาอ้าวทำไมผ่านไป3 ปีทำไมมันไม่มาแบบ เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้เลย ไอ้ซิงเกรส หยุดซะไอ้หำไอ้แม็กกอต เสียงหวานไหม ก็บอกไงเว้ยให้หยุด อะไรนะ <laughs> มันกวนตีนนะมันร้องเพลง ไอ้หำมึงเงียบปากไปไอ้ ไหนได้ทำไงฮะใจว่ากันโอ้ no no เฮ้ยพอแล้วแม็กกอต
Hey, McGough. Give it a rest.
ปล่อยบอกว่าหลับบ้างอะไรบ้าง
You're welcome.
ออกไปซะเมดูซ่าโอเค รับทราบ
Good evening, Detective.
ไงหวัดดี นักสืบ แท็บ
Yeah, we moved a long way from the 305.
พวกเราไป3.5เฮ้ย มองตาข้างหน้า
Nice talking to you, Tab.
พูดดีจังเลยนะไอ้แท็บ กีตาร์แท็บเฮ้ย
Some
มันมีบางสิ่งบาง
is going down.
การ ตกลงแบบอย่างแท้จริงมัน
Not having this conversation, Tab.
กำลังเข้ามาแล้ว
Get wrong at me.
เฮ้ยไม่ต้องมอง พูดแบบเรื่องนี้อ่ะฉันน่ะคือ
I'm just a messenger. Tyson
Whoa, whoa, whoa,
นักส่ง ข้อมูลโว้โหเฮ้ยหยุดหยุดหยุด
hang on. Tyson Latchford?
สายสันนักช็อตเหรอ
See, so now you're listening.
ตอนเนี้ยเรากำลังฟังอยู่
Okay.
โอเค
The plan is as thus follows.
แผนเนี่ยเราต้องบอกว่าตามนะ
Well,
โอเค
Tyson?
ไทสัน
I was supposed to warn you, but
นี่ไง ไทสัน ฉันต้องการ
fuck it, dude.
เตือนแต่ว่า
Just hold on to something.
โอ้ดูดิ เขาจะทำอะไรบางอย่างแล้ว
Taft, what the hell is this?
ฮะ แทบมันคืออะไรเนี่ย
Party time.
เวลาปาร์ตี้โอ้ชิต นั่นไงฮะแม่มาแบบ Call of Duty นะฮะ Battlefield นี่ลอกจริงอะไรจริงฮะ เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้โอ้โหอยู่ๆก็รถบูม เห็นเราเป็นโกโก้คันยังไงครับ เราเป็นคนนะฮะอันนี้เรากำลังโดนจับอยู่เฮ้ย
I got you.
ฉันจับมันฉันจับมันอ๋อ อ๋อเฮ้ยตอนนี้เราหนัก เลยเนี่ย
You don't want to know how long I've had this key, and you definitely don't want to know where it's been.
อะไร รู้สึกว่าแถบเนี่ยก็จะ เป็นพวกแบบ
What are you doing?
ว่า
Tyson will meet you by the water tower as soon as he's done with this old cop distracto.
ไทสันเนี่ยตอนนี้ไป ที่แทงน้ำ แล้วต้องรีบไปให้เร็วๆ เข้าก่อนที่การ
Wait, what? Go to the water tower.
ไทสันดิวก็คือแบบ ว่า
Wait a second. Where are you going?
การต่อรองฮะเฮ้ยแกจะไปไหนเหรอ
Dude! No habla fucking English.
แกไม่รู้เหรอ
Water. Go!
แทงน้ำไงไปดิ ไปแทงน้ำอะแทงน้ำแทงน้ำแทงน้ำอยู่ไหน เฮ้ยโอ้ยมันมีพวกตำรวจไปเร็วๆเข้าก่อนที่ว่าเราจะโดนจับตัว แทงน้ำอยู่ข้างหน้านะ แม่มาถึงก็มันเลยฮะสุดยอดมากเลยครับคุณพี่สุดยอดจริงๆครับ เป็นอะไรแบบจอร์ดว่า เราวิ่งไปเรื่อยโอ้ตำรวจไอ้เหรอ เฮ้ยโอ้ยระวังนะต้องระวังโอ้โอ้โอ้ตรงนี้ได้กระโดดกระโดดกระโดด โอ้เช็ดโอ้ no ต้องรีบวิ่งฮะรีบวิ่งรีบวิ่ง อะไรไม่วิ่งเหรอ เฮ้ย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  อะไรอะไรเอ้ยเอ้ยไอ้ติดไอ้สัตว์ไอ้ติด แม่งติดไอ้ห่าไปไงวะเนี่ย โอ้ ตายไปแล้ว ตรงไปไงเนี่ย โอ้โหแม่งตายเฉยเลย ไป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  รู้แล้วเราต้องเล่นบทว่า living ฮะโอ้โหแม่งโดนช็อตตายทันทีนะฮะ โอ้ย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  อ๋อรู้แล้วเราต้องรีบแอบครับ รู้แล้วรู้แล้ว นี่ โอ้โอ้โอ้ shit โอ้ยมันรู้แล้ว มันรู้แล้ว
On the ground now.
เร็ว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  ต้องไปตรงนี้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  เอาตรงนี้ไปไม่ได้เหรอ โอ้ยโอ้ย ตายอีกแล้ว ตรงต้องไปยังไงวะเนี่ย ไปต่อฮะ เร็ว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 อุ้ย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  เฮ้ยไปไหนเนี่ยไม่รอเราบ้างเลยโห ตำรวจมันก็มาอีกแล้ว เราว่าต้องไปตามนี้ฮะ รู้แล้วรู้แล้วต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆต้องไปฝั่งนี้ฮะ เดี๋ยวเร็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 ว อ๋อรู้แล้วนี่ครับเดี๋ยว โอเค วิ่ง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 ระวังฮะ ไอ้ตรงเนี้ย ไปไงเนี้ยลุบ ต้องหลบครับหลบหลบหลบมาดิมาดิ เออนั่นแหละ ไปไป อุ๊บ โหรู้แล้วไปยังไงวะเนี่ย โอ้ shit โอ้ no เอาอีกแล้วแม่ง โอ้โหเฮ้ย checkpoint เสือถูกหรือเปล่า โอเคครับถูก ตรงนี้เช็ค เดี๋ยวต้องไปนี้ โอ้รู้แล้ว เดี๋ยว เราต้องจัดการตำรวจแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นอะ ไปเรื่อยเรื่อย take down ได้ไหมได้ไหม take down ไม่ได้อะ อุ๊บ เดี๋ยว มันรู้ครับ ไอ้ตรงนี้ไปยังไงเนี่ย งงกับตรงนี้มากครับ อ๋อไปอย่างนี้ใช่ไหมอ๋ออย่างนี้นี่เอง โอเค แม่ไปเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห นั่นไงต้องแอบแล้ว ต้องหลบหนีจากการแบบโดนจับนะฮะ โอเค มันไปแล้วแล้วติดเดี๋ยว
Inside, step out of the house.
ทุกคนอยู่ในนี้ไหมออกไปไม่มีใครอยู่ในนี้ ดูแล้ว แล้วก็ไปตรงนี้ แล้วก็ไงต่อไปไปที่แทงน้ำโอ้โหแทงน้ำอยู่ข้างหน้านะฮะสุดยอดมากเลยภารกิจนี้ท่าทางยากน่าดูฮะ เดี๋ยวมาต้องนี้รู้แล้ว นี่ โอ้โหไปเลยครับ นี่10-0ตอนนี้กำลังเจอแล้วโอ้ไอเชี่ยตอนนี้กำลังไปเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยมีคนเดี๋ยว แอบ
I saw him. Get some light over here.
ฉันรู้
I got him.
อ่ะ โดนไปแล้วฮะ อันนี้แม่งรู้แล้วเดี๋ยวโอ้มีฮออีก ไม่ได้แดกกูหรอก เดี๋ยวต้องรอแป๊บนึงฮะโอ้โห อันนี้แม่งรู้ โอเคมันไปแล้ว ต้องใจเย็นเข้าไว้ครับ โอ้ยแม่งมาลุมตรงนี้ไอ้ห่า โอเคไม่มี มนุษย์ติดคุกโอเค ตรงไหนไงเนี่ย แม่งใช้ปืนช็อตไฟฟ้า หันได้ทีดิ มันไม่หันนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอไอ้นี้ก่อน แม่งอยากจะเกม Metal Gear ว่ะ นี่ก็ช็อตจังเลย อันนี้แม่งมองอะไรเนี่ยเฮ้ยนักโทษทำให้ดีเลยดิ อ๋อมันนี้ใช่ไหมนะ อุ๊บอุ๊บ อุ๊บอุ๊บ เดี๋ยว มันรู้ตัวมันรู้ตัว มันบักหรือเปล่าเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยเมื่อไหร่จะเลิกสงสัยอีกทีเนี่ย ตอนนี้ว่าเราล้อมรอบเรียบร้อยแล้ว อุ๊บ นี่ไงเรา
Do not move.
Prisoner, get down! You will get shot!
อะไรเนี่ย มันรู้ตัวแล้ว
Tell CP we might have lost him.
โอ้โหมัน เฮ้ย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 มันจะมาแล้ว อะไรนี่เลย
Sorry, man. It's you or me.
ได้ไปแล้ว
I'm not going back.
CP, CP! Suspect's here. Suspect!
อะไรนี่เลย <laughs> โดนไปแล้วสองอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
Lock your doors. This is an emergency situation.
อะไรอ้ว โดนไปเลยครบ แต่ว่าเฮลิคอปเตอร์นี้ยังไม่ได้เราได้ปืนช็อตไฟฟ้าแล้ว โอ้ อันตรงนี้ไงเนี่ย เราต้องหนีแล้วฮะ หนีฮอ ไอ้เชี่ยแม่งฮอแม่งตามไหมฮะ เอาไงวะเนี่ย ไปไม่ได้อีกโอ้ ตรงไปทางไหนวะเนี่ยฮอแม่งก็ตามอีก โอ้ยไม่ได้ อ๋อต้องขึ้นหนีอีก โอเคมันไปแล้วฮะ มันมาอีกแล้ว รู้แล้วละ นี่ เดี๋ยว เฮ้ยมันไปอย่างนี้ได้ไงเนี่ย เอาดิมาอีกดิ อันนี้แตกตื่นกันใหญ่เลยฮะ ไอฮอนี่มันก็ตามจริงๆเลย เอาไงดีวะเนี่ยโอ้ เดี๋ยว รู้สึกมันไปแล้วนะ ทางพูดอย่างเงี้ย
Police officer and surrender. Those who do not will be restrained.
โอ้โหแม่ง เอาไงดีวะเนี่ยเราเป็นฝ่ายผู้ร้ายนะ เดี๋ยว เดี๋ยวหมุนไปเรื่อยเลย เดี๋ยวต้องหนีหนีก็ไม่ได้อีก รู้แล้ว มีทางเดียวฮะ
Down on the fucking ground!
โอ้เชิดรู้ แล้ว
Gotta find something to distract these guys.
โอ้ ตายไปแล้ว
Get down or get tased!
เอาดิ
You on the ground!
ทำไม ไม่ตายวะ
You want to get tased? Get down!
อุ้ย อะไร
No one else would have made this is 50,000 volts.
โอ้เช็ด ดูเร็ว เอ้ยหมด ตายได้ไงวะเนี่ย checkpoint เหอะขอร้อง นี่ checkpoint แล้ว ไม่มีละ โอเค ง่ายหน่อย
In place perimeter secure around that gas station.
มันพูดถามอะไรก็ไม่รู้
Tell CP side 4's. I gotta find something to distract these guys.
โอเค เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเข้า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  เรียบร้อย
We'll keep looking, but we do not see him.
ตอนนี้กำลังค้นหาใช่ไหมไม่เป็นไรฮะ มาดิ ต้องแอบต้องแอบ ฮ่าฮ่าฮ่าโดนไปแล้วหนึ่ง โอเคได้อีกฮะได้กระสุนอีก แป๊บหนึ่งต้องนี้
I got eyes on! Eyes on!
รู้เหรอว่าทำ
On the ground!
รู้ได้ไงวะเนี่ยยากเนี้ยโอ้โอ้โอ้ อีกแล้วแม่ง จะแกล้งกูไปถึงไหนวะ ทีนี้มาต่อฮะ เราว่าต้องบอกแผนแล้วมุนละม่อมแล้ว อุ๊ปส์เดี๋ยว Metal Gear Solid Mode ฮะ
In place perimeter secure around that gas station.
ตรงนี้ไม่ปลอดภัยแน่เดี๋ยวเรา ไปขึ้นไปนี้
Tell CP side 4's locked.
ก่อน
I gotta find something to distract these guys.
โอเค Kinetic Action คืออะไรวะ ไอเนี้ยแม่งแบบรออยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวต้องอันนี้ต้องจัดการนะครับ
Suspect spotted.
โอเคมาแล้ว เฮ้ยไม่รู้แล้วเหรอเนี่ย มาดิมาดิ อะไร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  แม่ โอเคครับมันลงไปแล้ว นี่ลงล่าง
Jesus. It smells like ammonia and cactus in here. There's gotta be a meth lab.
โอเครู้สึกว่ามีอะไรเนี่ย
Okay.
โอเค
That's step one.
แล้วก็อะไรอีก
Time to get out of here.
เรียบร้อยฮะตอนนี้ รีบไปเลย
Not much time before this place blows.
แล้วก็อะไรอีก อ๋อมันรู้แล้ว นี่ไม่โดนจัดกลุ่ม โอ้ยโอ้ย เออเอาดิอะไร ฮ่าฮ่า ฮ่า
Well, that worked all right.
แล้วไงต่อ รู้แล้วครับรู้แล้ว อะไรแม่ ต้องรีบครับต้องรีบวิ่งเลย แล้วตรงนี้ไปไงเนี่ย ตรงนี้แน่ๆฮะ เฮ้ยมา get down ไม่ทันแล้วนี่รถอึส คราวนี้นี่หรือเปล่าน่าใช่ฮะ ฮ่าในสุดก็เรียบร้อยแล้วไปตรงนี้ดีกว่า โอ้โห แม่ ขึ้นไปแล้วฮะถึงแล้วฮะโอ้โห ในที่สุดก็ถึงจนได้ โดยไม่โดนจับกุมอะไรทั้งสิ้น ต่อไปไงต่อ มีแต่ taser เจอแล้วฮะ ต้องทำไงต่อเนี่ย มาดูบทสนทนากันนะ
You probably have questions.
คุณมีคำถาม เหรอ
What the hell are you doing here?
แกทำเชี่ยอะไรตรงนี้เนี่ย ฮะ
Why the fuck did Tab have the key to my handcuffs?
แล้วทำไมต้องทับเนี่ยวะฮะ
Officer, you should feel flattered.
อ๋อ ท่าน แกเนี่ยมัน flatter จริงๆเลย
Besides, Tab owed me for that wiretap stunt you put him up to.
แท็บเนี่ยได้โอนฉันอะ
He didn't escape with me.
แม่งอ๋อรู้แล้วแท็บ
Tab? Right now he needs prison.
โอเคตอนนี้เราต้องการคุก
It's a great place to kick a cocaine habit,
มันเป็นที่ ที่ดีมากที่แบบว่า
believe me. Look, asshole, I don't know what the hell you've pulled me into.
ปลูกโคเคน ไอ้รู้ตูดแกทำอะไรเนี่ย
Hey, you can just hey.
เฮ้ย
Right now there's someone you need to talk to.
ตอนนี้เราต้องการคนพูดบางคน
Here, take this.
เนี่ยเอานี้ไปซะ
What the hell is this?
คือ
See that billboard?
lightsaber เหรอ
Flash the light 3 times.
ดูบิลบอร์ดดิ
Really fast.
เอาละ เปิดนี้3 ครั้งเร็วๆคืออะไรยังไง
That's where we need to...
โอเคนี่คือสิ่งที่เราต้องการโอ เค
We're not safe here.
ตอนนี้เราไม่ safe แล้ว
We gotta split up.
เรา ต้องรีบไปไทสัน
Tyson, meet me at the bottom and stay out of the searchlights. Shit.
โอเค มันเหมือนหลอกเราหรือเปล่า แล้วไงตอนเนี้ย เวลา contact ฮะ contact คืออะไรไม่รู้แต่ว่าเราต้องการอาวุธฮะ มีแค่3 นัดแม่งอย่างกับ Metal Gear Solid เลย ก็ไป อุ้ยต้องระวังฮะ ต้องระวังต้องระวังตัวแสงนี่เกินอันตรายฮะ เพราะว่ายังไม่ดีด้วย แสงโอเคยังไม่โดนนะยังไม่เดี๋ยวมันมาแล้วมันมาแล้ว ไม่มีทางออกหรอก นี่เลย เรียบร้อยแม่ <laughs> ลองเกอร์อุ้ยต้องระวังต้องระวัง โหยแม่งอันตรายมากอ่ะยากโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหแสง สองมันมีสองอันอุ้ยนี่หลบได้หลบได้ นี่หลบอีกอะไร โอ้ยทำไมวะ
Get down or die!
ได้อยู่ อะไร
Be advised.
รู้เหรอเนี่ย เอาไงดีเนี่ย โอเคเดี๋ยวอันนี้มันเห็นอยู่ มันมาตรงนี้ต้องรอฮะมินิ ไปที่อื่นดีกว่า โอ้โหแม่งยากจริงเลยจริงนะตรงนี้ ไปนี้ไปนี้ไปนี้ ไปอีกที่หนึ่งฮะ นี่มันมีทางอื่นโอ้โห
Over here.
เฮ้ยอ๋อทางนี้ทางอ๋ออยู่นี่เองฮะ ไปฮะไปตกลงนี่ไอ้ไทสันเนี่ยมันคนดีหรือคนร้ายวะเนี่ย ไอ้ฮะ
Got one! You made it.
โอเค
I'm loving the new look, by the way.
แกทำได้แล้ว ฉันชอบแกในลุคใหม่เนี่ย
What are we doing here, Tyson?
แกทำไอ้ เนี่ยไททัน
Just bear with me. You'll see.
เชื่อฉันดิ โอเคเดี๋ยวเจอไม่บอก
No, how about you tell me now?
ตอนนี้
Start with why you thought blowing up the bus I was riding in would be a good idea.
แกเริ่มฉันบอกว่าทำยังไง เนี่ยฮะ แกมีไอเดีย อะไรดีเหรอ
That was a terrible idea,
มันเป็นไอเดียที่แย่มากโอเค
but it worked. Come on, follow me.
ไปเถอะ ตามฉันมาแล้วกันเนี่ยดูดิมีแค่โอ้โหมีแค่นัดเดียวอันนี้ต้องการอันนี้ฮะ ต้องการกล่องกระสุน นะตอนนี้เราต้องการกล่องกระสุนเท่านั้นนะฮะ ดูแล้วแบบ อันตรายมาก แล้วก็ เจอแล้วจุดนัดพบ อ้าวเจ๊ไข่มาอีกแล้ว
Are you fucking kidding me?
ฮะแกหลอกฉันเหรอ
Taps transfer? Getting him a key?
แท็บ
Crooked cops, we know which strings to pull.
แล้วก็นี่ ไง แล้วไม่มีอะไรจะพูด แล้ว
Look, for what it's worth, I'm sorry.
ดูดิ
Give me a reason not to knock you out.
แต่ฉันต้อง เสียดาย ไม่มีเหตุผลที่เห็นไม่ไงเหรอ
One, I hate that.
Oh, I'm counting on it.
งั้นเดี๋ยวโจมตีกลับนะ
And two,
และสองล่ะ
Julian Dawes.
จูเลียนดอล
Think about it.
คิดอย่างนั้น ดิ
He put me out of business.
เขาบอ กว่าเขาลาออกจาก
He locked you up.
ว่า
Eventually, he fucked her over too.
เขาลาออกจาก ธุรกิจ แล้วก็มาทำอย่างเงี้ย
You're about the only one we can trust.
แต่เราต้องหาคนบางคนที่บอกว่าเราเชื่อเหรอ
Possibly be in it for me.
มีอะไรที่น่าเชื่ออีกเหรอ
Dawes needs to know there are consequences for what he's done.
ฮะ ดอเนี่ยเขารู้เกี่ยวกับว่า consequence
You've always been the bring him to justice type, right?
ตอนนี้เดี๋ยวต้องออก ไปเพื่อหาความยุติธรรมโอเคไหม
How about I tell you both to go fuck yourselves?
อ่ะ และแกจะพูดอะไรเกี่ยวกับตรงนี้นะ
And we go fuck ourselves.
Yeah.
อ๋องั้นไป
What?
And you get yourself a new orange jumpsuit.
เย็ดกันหนึ่ง เดียว ไม่ต้องพูดแบบฟักไปว่าเย็ดนะ <laughs> ก็พูดแบบเต็มๆไปแล้วกัน
Is it really that tough a choice?
แกไม่มีอะไรที่พูดอีกแล้ว แกมีช้อยแค่นิดเดียวเท่านั้นแหละ อ๋อ ไอคือป้ายนี้นี่เองนะที่เราไปตรงนี้ ไปหาป้าย ในสุดภารกิจนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้โห สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย